สบายดีเขียนซับภาษาจีนความพอใจเนาะความพอใจถ้าในภาษาจีนจะว่าว่ามานอี้มานอี้เปลว่าพอใจความพอใจเนาะพอใจต่อเวียกเทียวเฮ็ดหรือพอใจต่อนาทีการงานหรือพอใจต่อคนเนาะเอาไปเบื่องพร้อมนังตัวอย่างเนาะไปเบิ่งนากันเขียนภาษาจีนซับที่แสดงความพอใจเนะะาะภาษาจีนเนาะมานอี้ไปเบิ่งตัวอย่างล่าป่านตุยทาเหินแมน 一老板对他很满意。我那破仔多老来，我、嗯、那破仔喏，没换破仔。他做的事情你满意吗？他做的事情你满意吗？赵破仔那心提老黑波，怎么做才让你？ 满意怎么做才让你满意？恨，还恨那得？净恨还叫婆仔，他对你不满意，他对你不满意。老婆婆仔都叫你不满意什么事儿？你不满意。 什么ะเจ้าบุพเพจเรื่องอยังอ่าแล้วมีเรื่องใดที่เจ้าบุพเพจัยวัด的成绩你满意吗我的成绩你满ม吗ผลงานของค่อยเจ้าพอใจบอกอ่าคำว่าเิงจีนี่มีสองความหมายเนาะก็คือคะแนนกับผลงานเนาะผลงานกับเป็นไปว่าเิงจีคือกันเนะาะต่อไป 他說現在你現在滿意了。懂了嗎他說現在滿意了。拉哇哇ตอนนี้พอใจแล้ว啊有ความพอใจแล้ว。นี่เตาะข่า讓他不滿意น u ่เตาะ th า讓他不滿意。คําว่าของเจ้าเฮ็ดให้ใหราบพยาย่พอใจ。 还有谁不满意的？还有谁不满意的？ยังมีใครบ่พอใจอีกความหมายว่ายังมีผูใ้ใดอีกที่ยังบ่พอใจเนาะหนีหมานอี้วมนีอเจ้าพอใจแล้วบ่าหรือว่าเจ้ามีความพอใจแล้วบ่ต้าเ 就好大家滿意了就好ทุกคนพอใจแล้วจังดีอ่าถ้าว่าทุกๆคนบ่พอใจก็บ,บ่คักเนาะพอใจหมดแล้วจังคักหนี工作我很滿意หนี工作我很滿意ค่อยพอใจตอเวียกที่เจ้าเฮ็ดเนาะแสดงว่าค่อยได้มีความ ภูมิพอใจต่อเวียกที่นาทีที่เจ้าเหตุหันเนาะหนีเหมือนโตหมานอีลรืมะหรือหนีเหมือนโตหมานอีมะอ่าใส่เลยมาก็ได้เลยใส่มาตัวเดียวก็ได้เนาะแปลว่าพวกเจ้าพอใจหมดบอความหมายว่าทุกๆคนพอใจหมดบอเนาะเหล่าปั่น,นอีมะเหล่าปั่น,นอีมะหัวหน้าพอใจบอ ่าเราปาดในแปลวคนหน้าเท้าแกาเนาะเปไดหลายๆอย่างเนาะเสียเสนินเตอร์กวนจู่ขอขอบใจเนาะที่ฐานกดติตามเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจเนาะขอขอบใจหลาย